สวัสดีครับสำหรับ EP นี้ก็จะเป็น EP วิเคราะห์แนวรับของตัวเหรียญ SOL นะครับเหรียญขวัญใจชาวไทยนะครับ Time Frame เป็น 4 ชั่วโมงนะครับผมจะมองภาพตั้งแต่ กลางเดือนที่แล้วนะครับจนถึงกลางเดือนนี้นะครับ ผมก็ลาก Fibo นะครับจากจุดต่ำสุดนะครับจนไปถึงจุดสูงสุดนะครับ คราวนี้พอลากเสร็จเราจะเห็นอะไรนะครับเราจะเห็นตรงโซนประมาณที่130นะครับ อาจจะเป็นโซนไฮนะครับแล้วราคาก็จะวิ่งทะลุกลับมาเป็นตัวแนวรับนะครับ สรุปว่าอะไรนะครับก็สรุปว่าตรงประมาณโซน130นะครับ ประมาณ130นะครับเป็นโซนแนวรับแรกนะครับของเหรียญ SOL นะครับ คราวนี้ผมก็ได้ตี trend line นะครับจากบนลงล่างนะครับ เราจะเห็นอะไร เราจะเห็นว่าตัวเหรียญ SOL นี้นะครับจะเริ่มชะลอนะครับ เริ่มชะลอความเร็วนะครับของราคานะครับ เมื่อไหร่ที่หยุดทำโลนะฮะ ปึ๊บ เด้งชนประมาณแนวรับที่130นะครับ ก็อาจจะไปแตะ ตัวแนวต้านนะครับเด้งลงมาแล้วก็อาจจะไปต่อได้นะครับคือมีแนวโน้มว่าจะไปต่อได้นะครับสำหรับตัวเหรียญ SOL นะครับเพราะฉะนั้นตัวไม้แรกนะครับไม้แรกจะ มองไปที่ประมาณ130ต้นๆนะครับ ผมมองเป็น134แล้วกันนะครับ คราวนี้ไม้ที่2นะครับกันพลาดนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ125นะครับ แล้วก็ไม้สุดท้ายนะครับไม้ที่3ก็มองตรง100ต้นๆเลยนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆแบ่งไม้กันด้วยนะครับ เวลาเทรดสำหรับ EP นี้นะครับก็เป็น EP ที่วิเคราะห์แนวรับแนวต้านของเหรียญ SOL นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยขอบคุณครับ